นางสมจิต อายุ สี่สิบห้า ปี อาชีพแม่บ้าน มีบทหลักในการดูแลมารดาที่ป่วยติดเตียงจากโรคหลอดเลือดสมองมานานมากกว่าหนึ่งปี โดยสามีทำงานต่างจังหวัดและลูกชายคนเดียวทำงานอยู่ต่างประเทศ ทำให้นางสมจิตต้องรับภาระดูแลแม่เพียงลำพังทั้งกลางวันและกลางคืน ในช่วงสามเดือนที่ผ่านมา เธอเริ่มมีอาการนอนไม่หลับ เบื่ออาหาร น้ำหนักลดลงอย่างเห็นได้ชัด และมีความวิตกกังวลซ้ำๆเกี่ยวกับสุขภาพของตนเอง เช่น กลัวเป็นโรคมะเร็ง หรือกลัวจะล้มป่วยจนไม่มีใครดูแลแม่ เธอเข้ารับการตรวจร่างกายหลายครั้งที่โรงพยาบาล แต่ผลตรวจทั้งหมดเป็นปกติ อย่างไรก็ตาม ความวิตกกังวลของเธอไม่ได้ลดลง และเธอเริ่มรู้สึกหมดแรง เบื่อหน่าย และร้องไห้ได้ง่าย วันนี้เธอจึงตัดสินใจมาพบพยาบาลที่คลินิกสุขภาพจิต ด้วยความรู้สึกอ่อนล้าและหมดหวัง เพื่อขอคำปรึกษาและประเมินสุขภาพจิต
สวัสดีค่ะคุณสมจิตดิฉันพยาบาลจิตเวชนะคะวันนี้มาดูแลคุณในการตรวจสุขภาพจิตเบื้องต้นไม่ทราบว่าวันนี้คุณสะดวกพูดคุยไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
คุณสมจิตวันนี้รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
เหนื่อยค่ะ นอนไม่ค่อยหลับเลย หัวก็หนัก ๆ เหมือนจะเป็นลมค่ะ
ค่ะดิฉันพยาบาลสายใจนะคะวันนี้ดิฉันขอตรวจประเมินสุขภาพจิตของคุณสมจิตนะคะเพื่อนำข้อมูลไปวางแผนในการดูแลบำบัดรักษาการตรวจสุขภาพจิตวันนี้จะใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนะคะที่นี่เราฟังโดยไม่ตัดสินคุณเล่าอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกพร้อมเมื่อไหร่ค่อยเริ่มนะคะ
ค่ะ
คุณสมจิตช่วงนี้รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
เหนื่อยค่ะ นอนไม่หลับ รู้สึกไม่มีแรง หัวก็หนัก ๆ
เวลานอนไม่หลับนี่เป็นบ่อยไหมคะแล้วนอนวันละกี่ชั่วโมงโดยประมาณ
ก็ หลับตอนตีสอง ตีสาม ตื่นหกโมง นอนน้อยทุกวันเลยค่ะ
แล้วมีเบื่ออาหารหรือน้ำหนักลดไหมคะ
มีค่ะ น้ำหนักลด สี่ถึงห้าโล กังวลว่าจะเป็นโรคมะเร็งค่ะ
คุณได้ไปตรวจร่างกายบ้างหรือยังคะ
ไปบ่อยค่ะ เดือนก่อนก็ไปสามครั้ง หมอบอกปกติหมด แต่ใจก็ยังไม่สบายค่ะ
เข้าใจเลยค่ะ บางครั้งความรู้สึกภายในมันอธิบายออกมาไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วช่วงนี้คุณได้พูดคุยกับคนอื่นบ้างไหมคะ หรืออยู่เงียบๆคนเดียว
ไม่ค่อยอยากคุยกับใครค่ะ อยากอยู่คนเดียวมากกว่า
เวลาเล่าแบบนี้รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก็เหมือนตัวเองไม่มีค่าเลยค่ะ บางวันก็ร้องไห้บ่อย ไม่รู้เพราะอะไร
คุณเคยมีอาการหูแว่วหรือเห็นสิ่งอื่นที่มองไม่เห็นไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ขอให้คุณจำสามคำไว้นะคะ ต้นไม้ รถยนต์ ปากกา เดี๋ยวพยาบาลจะถามอีกทีนะคะ ตอนนี้คุณทราบไหมคะว่าคุณอยู่ที่ไหน
เอ่อ อยู่โรงพยาบาลชุมชนค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนคะ
กลางวันค่ะ
คุณเกิดวันไหนคะ
สิบสอง มกราคม สองห้าสองสามค่ะ
เมื่อเช้าคุณทานข้าวกับอะไรมาคะ
เอ่อ ข้าวต้มกับไข่ค่ะ
คุณสมจิตจำได้ไหมคะว่าสามอย่างที่พยาบาลถามไปคุณสมจิตจำได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
ต้นไม้ รถยนต์ ปากกา
ช่วยลบเลขหนึ่งร้อยลบทีละเจ็ดให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ร้อย เก้าสิบสาม แปดสิบหก เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบสอง หกสิบห้า ห้าสิบแปด
ค่ะ ถ้าคุณมีเงินหนึ่งร้อยบาทซื้อยาไปสามสิบห้าบาทจะเหลือเท่าไหร่คะ
เหลือหกสิบห้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ มีเรื่องไหนที่คุณกังวลเป็นพิเศษช่วงนี้ไหมคะคุณสมจิต
เอ่อ กลัวแม่เป็นอะไรค่ะ แม่เป็นอัมพาต ฉันต้องดูแลตัวเอง ลูกชายก็อยู่ต่างประเทศ
คุณสมจิตรู้สึกว่าต้องรับผิดชอบทุกอย่างคนเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่มีใครให้พึ่งเลย บางทีก็คิดไปไกล กลัวแม่ล้มในห้องน้ำ กลัวไม่มีเงินพอที่จะพาไปรักษาค่ะ
เวลาคิดแบบนั้นแล้วคุณสมจิตรู้สึกยังไงกับร่างกายคะ
แน่นไปหมด หายใจไม่ออก ใจสั่น
ค่ะ
มือเย็นค่ะ
มีอะไรที่ช่วยให้คุณผ่อนคลายไหมคะ เช่น ฟังเพลง เดินเล่น หรือว่าหายใจเข้าลึกๆค่ะ
ไม่ค่อยช่วยเลยค่ะ บางทีก็พยายาม ยิ่งคิดก็ยิ่งคิดมากขึ้น
คุณสมจิตคะ ช่วงหลังๆนี้เคยรู้สึกไม่อยากอยู่หรืออยากให้ตัวเองหายไปบ้างไหมคะ
เคยคิดค่ะ บางทีรู้สึกว่าถ้าหลับไปแล้วไม่ตื่นก็คงดี
คุณคิดว่าตัวเองเจ็บป่วยอยู่ไหมคะ
คิดว่าป่วยค่ะ ไม่รู้จะเรียกว่ายังไง
ค่ะ
แต่รู้สึกไม่ปกติ
ค่ะ แล้วคุณสมจิตคิดว่าความเครียดที่คุณมีอยู่ตอนนี้ส่งผลต่อร่างกายไหมคะ
มากเลยค่ะ นอนไม่หลับ ปวดหัว ใจเต้นแรงตลอดเวลา
แล้วคุณอยากให้พยาบาลช่วยดูแลหรือช่วยอย่างไรบ้างคะ
แค่อยากมีคนฟังค่ะ ไม่อยากแบกไว้คนเดียวอีกแล้ว
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่กล้าเล่าให้ฟัง แล้วเคยวางแผนหรือพยายามจะทำอะไรกับตัวเองไหมคะ
ไม่เคยคิดค่ะ แค่คิดเฉยๆ เพราะยังห่วงแม่อยู่ค่ะ
ดีมากเลยค่ะที่คุณยังห่วงคนรอบข้างอยู่ นั่นแสดงว่าคุณมีแรงจูงใจอยู่ และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ดีมากเลยค่ะคุณสมจิต เราคุยกันวันนี้ดูเหมือนคุณสมจิตมีภาวะวิตกกังวลเรื้อรังนะคะ และอาจมีอาการของภาวะซึมเศร้าร่วมด้วยเล็กน้อยนะคะ ซึ่งเป็นภาวะที่พบบ่อยและสามารถดูแลได้ค่ะ เบื้องต้นเราจะให้คำปรึกษาต่อเนื่องและแนะนำวิธีการจัดการความคิดที่วนซ้ำ เช่น เทคนิคการหายใจลึก การฝึกผ่อนคลาย และหากอาการไม่ดีขึ้น อาจพิจารณาให้พบแพทย์เพื่อประเมินเพิ่มเติมนะคะคุณสมจิต
ขอบคุณค่ะ แค่มีคนฟังฉันจริงๆ ก็รู้สึกเบาใจขึ้นแล้วค่ะ
ค่ะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ ดิฉันจะคอยอยู่ตรงนี้เสมอ เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันนะคะคุณสมจิต
แปลผลการตรวจสุขภาพจิตในผู้ป่วยรายนี้